สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับอยู่กับผมคือเก่าแล้วครับบ่าวเต๋าอยู่กับสองเต๋าสายกลางเนาะครับพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องมาจุดบั้งไฟด้วยครับ บั้งโบกเนาะ นี่เนาะครับมาเบิ่งบั้งโบกบั้งโบกไงเนาะครับ ประมาณห้าขีดมั้งนี่ สองบัง สองบังนะครับ อีกอันหนึ่งอ่ะ ขึ้นฐานแล้ว สร้างเงียบผาเนาะครับตัวนี้
ของแท้ครับของแท้
<laughs> คือ อ่า
สร้างเย็บผ้าเฮ็ดบั้งไฟครับ
เอาเอา เป็นที่ช็อตเอาเลยเด้ บังโบกมันช็อต อ้าว <laughs> บังแรกเนาะครับบังแรกโอ้ย บ่ฟานแก่ไหมเหลืออีกสองบังเนาะครับติดตาม อ่า แก่ไหมเนาะครับนี่ อู้บังไงครับ
บ่ได้ใหญ่ดอกครับ กับกล้วยมันใหญ่
อุ้ยขนาดถอดได้นี่
บางนี่เพิ่นเอาเพิ่นบ่ล่างเลยบางนี่เพิ่นว่าบางเมื่อกี้ล่างครับผม
เอาเกต่ออันเดียว
เอาคอยกันดึง อย่าหยาดกันอย่าหยาดกัน
บังสองนะครับแก่ไหม เนี่ยมันแน่นเลย
ดันออกเอง
เนี่ยบังมันเลยมันด้วย
ติดตามครับ โอ้ โอ้ โอ้เอาไหลไหล <laughs> เอาดันลงเลย
จูนี่ปรับ
ปรับ <laughs> หายจักวิ
สิบแปด
<laughs> เกไหมเกอีก บังสุดท้ายแล้วครับบังที่สาม เกแล้วเกอีกเกบ่ตก <laughs> เออ
นี่แต่คืนแล้วก็โต๊ะ
เอาจะได้นี่ สุดท้ายแล้ว
สามครับผมบังสุดท้ายแล้ว โอ้มาพอเสาสายกลางน้ำมันนี่
ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็ฝากช่องอีสานอีสานเราทงน้ำน้องครับเนาะพี่น้อง
สารเราทงน้ำครับผม
อืม
ฝากติดตามน้ำแน่ครับน้องไม้ครับผมสารเราทง
อ่า น้องไม้ สองมันด้วยกันแหละครับเนาะ
แมน
สามสองหนึ่งไป โอ้ นั่น ดันลงคือเก่าบ่บ่สูบ่หยังโอ้ยดันลงขี้กักเลย <laughs> โอ้โอ้ขึ้นจำฝ่าไหลจำดิน <laughs> ตับ
จะฝ่าไหลจำดิน
เออ เดี๋ยวจักวี
ยี่สิบ
ครับ เบายะกันมาเนาะครับขายบังไฟ ฝ่าหยังฝ่าเจริญวะเอามาในเขากันครับนี่ ดูรถเพิ่นงามตัวนี้ โอ้ สี่สี่เท่าไหร่เอ้ยพี่สี่แปดสิบโอ้ ซื้อมาซื้อมาเท่าไหร่เนาะสองพันบ่ สองพันแต่งหมดสี่พันเนาะครับสี่พันกว่า ขี่รถมาจุดบังโบกเนาะครับ ไป
บาง
บังซีเนาะครับนี่
สี่ประมาณ สองขีดครับผม
บังหน่อยบังไงบ่พานแล้วไหลจำดิน
ขึ้นเร็วลงเร็วครับบางไงเมื่อกี้ครับผม
สามสองหนึ่งไป โอ้หางขาดแล้ว
หางขาด
ฝั่งที่ฝั่งที่หานะครับขึ้นฐานแล้ว
ชอบมาอยู่บ่พี่ เอาละครับ
แลนสี่คูณร้อยครับ
เป็นไรเนาะติดตาม
งานฝ่ายเจริญจงโชคดี
ข่าววะ
เขียวท่านหนึ่งสอง ปั๊บหาเอาที่ปั๊บไปทางไหน
มาแล้วมาแล้วยิ่งเลยเลย
มาจูนระบบในบังอยู่ครับผม
โอ้
เฮ้ยกูว่าแล้วมึงดัดไม่แห้ง
โอ้ โอ้
ไปดีครับผมครับผมสูงครับ
โอ้ โอ้
ยังไปอยู่ครับผม ไปครับอี
เนี่ยเห็นว่าอยาก
โอ้ฝ่ายเจริญนี่
ยิ่งแล้วครับ
ครับอีนี้
โอ้ยเห็นพ่อบ่อย
หายครับผมแนวหาผมเห็นอยู่
ๆโอ้ย
หาเอาเลยครับเด้อ
หายแท้ ขึ้นเดียวของเพิ่นดีๆเนาะ
ครับผมว่าไปขนาดนี้นะ ยังหาว่าท่านพออยู่ครับ
โอ้ <laughs> ตากล่องเนาะครับอุ้ยสองเองเลย เห็นบ่ วิ
เดี๋ยวไปหาตากล่องมันก่อนอยู่ในนอตากล่องเนาะ
<laughs> สุดท้ายนี่ก็มีอย่างไรเนาะครับฝากพี่พังน้องให้เก่าแล้วครับ อยู่กับผมคือเก่าแล้วครับ สวัสดีครับ